สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่าน สวัสดีช่อง YouTube Channel Nakris นะฮะ วันนี้นะครับจะพามาชมไก่อีกตัวหนึ่ง เป็นไก่ราชาเนี่ยอีกต้นหนึ่งอีกกรอีกกระถางหนึ่งนะครับ มายืนงงในดงนกกระทานะฮะ แล้วก็นี่ใบใหม่ นะครับ ใบใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ สักพักหนึ่งแล้วประมาณสัก สองสาม วัน ได้นะฮะ ก็ ดูนะครับ ดูความเป็นการกัดสีของน้อง นะครับ สวยใช่ไหมล่ะ ถ้าสวยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย นะครับ แต่ถ้าไม่สวยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย นะครับ ลองดูนี่ใบ นะฮะใบใหม่ โดยการเลี้ยงนะคะเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้าง เลี้ยงไปเรื่อยๆ ฝนแปดอ๋อฝนร้อยแดดร้อย นะครับ ฝนร้อยแดดร้อย นะครับ เลี้ยง ฝนร้อยแดดร้อย ไม่ได้ แบบ อะไรมากมายนะครับ ฝนร้อยแดดร้อยนะครับ ก็ต้นนี้ มีแบ่งปันนะสนใจมาเอาไปเลยนะครับ ผมตอนนี้ห้าร้อยบาทพอนะครับ มีสาม มีสาม มีสามใบนะครับห้าร้อยบาทกัดสี เรียบร้อย รวมส่งนัดรับสงขลาได้นะฮะ โอเคงั้นแค่นี้แหละ